สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน สำหรับในเรื่องการงานที่ผ่านมานะคะ เรามองว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยพยายาม play safe มาโดยตลอดนะ คือตัวของคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่มีไอเดียดีๆอยู่ตลอดเวลา คุณน่ะอยากที่จะเอาความคิดของตัวเองไปต่อยอด อยากที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากที่จะมีอะไรที่มันเป็นของเราเอง เราไม่อยากที่จะทำงานให้กับคนอื่นไปตลอดชีวิต แต่คุณเนี่ยไม่กล้าสักทีนะคะ ที่จะเดินออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง เพราะทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณน่ะรู้สึกถึงความมั่นคงในการทำงานประจำ ทุกวันของคุณมันอาจจะเป็นแบบรูทีนเดิมๆ มันอาจจะน่าเบื่อไปบ้าง แต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะมันมีความ secure คุณรู้ว่าทุกๆปลายเดือนคุณจะได้เงินเดือนนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายอะไรมากมาย มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พยายามที่จะผลักดันความคิดไอเดียดีๆของตัวเอง ให้มันแบบออกไปสู่สายตาของคนทั่วไปนะคะ เพราะความกลัวตรงนี้เนี่ยแหละที่มันทำให้เราแบบเหมือนยังดึงตัวเองเอาไว้อยู่ แต่ในเดือนนี้นะคะ เรามองว่าคุณน่ะจะมีการเปลี่ยน mindset ใหม่นะ คือจากตอนแรกอะที่คุณค่อนข้างกลัว คุณพยายามที่จะ play safe นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะเริ่มมองออกไปนอกกรอบ คุณจะเริ่มคิดหาวิธีละว่า เอ๊ะ ความจริงแล้วอะเราสามารถที่จะทำงานประจำไปพร้อมๆกับงานเสริมที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของเราก็ได้นะ อาจจะทำสเกลเล็กๆก่อน ค่อยๆ build up ไปเรื่อยๆ สร้างรากฐานของมันให้แข็งแรง ถ้าวันหนึ่งที่มันแข็งแรงมากพอ เราอะสามารถที่จะออกไปแบบเต็มตัวได้ แต่วันนี้มันเหมือนกับ เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดไปถึงเรื่องนั้น เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น คุณอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากกว่า พอคิดได้แบบนั้นนะคะ มันเหมือนกับมันปลดปล่อยคุณเลยนะ มันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าแฮปปี้กระปรี้กระเปร่ากับชีวิตมากขึ้น คุณเริ่มมองเห็นแสงสว่างในอนาคต เพราะคุณรู้ potential ของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้ พอคุณสามารถที่จะเอาชนะความกลัวของคุณน่ะ มันเหมือนกับคุณรู้สึกพร้อมมากๆเลยในการที่จะทำทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งอยากจะบอกคุณนะว่าคุณน่ะเดินมาถูกทางแล้วนะคะ เพราะว่าธุรกิจส่วนตัวหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มอ่ะ มันจะมั่นคงมากๆ มันจะสร้างเงินให้คุณและทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงมากๆในอนาคต ดูสิคะ มันเป็นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมา แล้วมันเป็นไพ่สี่เหรียญขึ้นมาแบบนี้ คือมันคือความสุขสบาย มันคือการที่เราเนี่ยจะไม่ลำบากในเรื่องการเงินเลยอะ คือเงินจะเข้ามาแบบดีตลอดนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงมากๆด้วยนะ ดูสิเป็นไพ่สี่เหรียญอย่างนี้นะคะ มีความมั่นคง มีความมั่งคั่งเข้ามากับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ทุกๆอย่างอะมันอยู่ที่ความคิดของเรา ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ ทุกอย่างจะออกมาดี กฎของแรงดึงดูดนะคะ ให้คิดแต่สิ่งดีๆ คิดว่าเราทำได้ เพราะคุณคือคนเก่ง คุณคือคนเก่งมากๆ ดูสิ เป็นค่า เอ่อ เป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยคือคนเก่ง คนที่มีความคิดที่ดีๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆ คุณน่ะสามารถที่จะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ด้วยมือของคุณเอง อยากให้คุณนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองให้มากๆ แล้วก็เอาประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้มาจากการทำงานประจำ การทำงานให้กับคนอื่นเนี่ยมาใช้กับธุรกิจของตัวเองไว้นะคะ ส่วนคนที่กำลังหางานใหม่อยู่ในเดือนนี้เนี่ยข่าวดีเข้ามาค่ะ เพราะว่าตัวของคุณนะกำลังที่จะได้ยินข่าวดีจะมีการ offer งานเข้ามาแล้วเป็นงานที่มันมีเงินเยอะกว่าเดิม มีความมั่นคงมากกว่าเดิม เป็นบริษัทที่มันมีความแบบมั่นคงมากๆ เป็นบริษัทที่ชื่อเสียงระดับ top สิบ ของประเทศอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ หรือบางคนน่ะคือได้งานแบบต่างประเทศ งานที่เราอ่ะจะต้องเดินทางแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยในเดือนนี้ในเรื่องการงาน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะได้ขยับขยาย แล้วก็เป็นการขยับขยายที่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอูฟูมีเงินเข้ามาตลอดไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไร มันจะมีเงินเข้ามาจนคุณก็รู้สึกได้นะคะว่าดวงเปิดอะคือมันไม่มีอุปสรรคอะไรเข้ามาเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเก็บเงินได้มากกว่าปกติ เพราะมันมีเงินเข้ามาหลายทางมากๆ โดยเฉพาะถ้าใครนะคะมีเรื่องของการลงทุน ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราจะได้ผลเก็บเกี่ยวมาแบบดีมากๆ ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงบางคนคือเลือกที่จะเอาเงินที่ได้นะคะ กลับไปลงทุนเพิ่มเติม แล้วยิ่งทำให้เราเนี่ยมี portfolio ที่มันใหญ่มากขึ้นนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่ง มากกว่าเดิม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้นะ ถ้าใครนะคะกำลังกู้เงินเพื่อที่จะไปซื้อบ้านบอกได้เลยนะว่าผ่านนะคะ คุณจะได้บ้านจะได้แบบทรัพย์สินที่เป็นชิ้นใหญ่ในเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะแบบ ไปแบบราบรื่นมากๆ smooth มากๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ YouTube ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น TikTok อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมียอดวิวที่มากจนคุณสามารถที่จะแบบเก็บเงินได้เยอะเลยอะนะคะ คือคุณจะได้รายได้เข้ามาเยอะมากๆจนคุณรู้สึกว่ามันเป็นช่วงขาขึ้นของช่องของคุณหรือว่าธุรกิจสิ่งที่คุณกำลังทำ ถ้าเป็นสื่อออนไลน์อะปังปังมากๆนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ขยันเถอะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเลยในเดือนนี้นะคะ สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในเดือนนี้เนี่ยเรื่องความรักของคุณก็ดีมากๆเลยนะ มันเป็นเดือนที่ตัวของคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่มีความจริงจังมากๆ โดยที่ตัวของคุณเองเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ้ย เขาอะจริงจังกับเรามากเกินไปหรือเปล่านะคะ มันจะมีความคิดแบบเนี้ยขึ้นมาเลยอะกับคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคนนี้นะคะ เขาอะสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าบางคนคือเขามีการเข้ามาในชีวิตของคุณผ่านจากโลกโซเชียลก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เขาอะเป็นคนที่เหมือนเคยเจ็บมามากๆเลยในเรื่องของความรัก เจอกับความรักที่มันไม่สมหวัง เจอกับความรักที่แตกแยกบางคนคือมีการแต่งงานกันไปแล้ว แล้วก็หย่ากันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือเขาอะเป็นคนที่มีบาดแผลในเรื่องความรักมาก่อน แล้วพอวันหนึ่งที่เขาเข้ามาเจอกับคุณอะมันเหมือนกับเขาก็รู้สึกสนใจในตัวคุณมากๆ เพราะคุณมีแรงดึงดูด เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ตรงตาม type เขาเลยนะคะ ตัวของเขาอะเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากิน เป็นคนที่ชอบที่จะคิดในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเอง ชอบลงทุน ชอบทำธุรกิจ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเลยนะ คนคนนี้นะคะ แล้วพอเขามาได้เจอกับคุณอะมันเหมือนกับคนประเภทเดียวกันเลย คุณกับเขาอ่ะมีลักษณะนิสัยที่มันคล้ายๆกัน พอได้มาเจอกัน พอได้มาคุยกันอ่ะ มันถูกชะตา มันคลิกกันมากๆ เขาเองอ่ะเหมือนจะรู้สึกก่อนคุณนะคะ พอตั้งแต่ได้เจอคุณ พอตั้งแต่ได้คุยกับคุณอ่ะ มันเหมือนเขาตกหลุมรักคุณเขาอย่างจังเลย จนเขาไม่สามารถที่จะละสายตา หรือว่าไม่สามารถที่จะไปสนใจคนอื่นๆได้อ่ะ เพราะคุณคือคนที่โดดเด่นที่สุดในสายตาของเขา คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่เลยอ่ะ เป็นคนที่ตอบโจทย์เขาทุกๆอย่างนะคะ เขาอะมองเห็นว่าคุณคือโอกาสที่สำคัญมากๆในชีวิตของเขา แล้วเขาอยากที่จะทำให้คุณน่ะเป็นของเขา คืออยากที่จะคอมมิตในความสัมพันธ์เลย เขารู้สึกพร้อมมากๆ ถ้าเป็นคุณแล้วอะมันไม่มีเงื่อนไขไม่มีคำถามอะไรเลย คนคนนี้อยากที่จะคอมมิตในความสัมพันธ์ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ในลักษณะของการเป็นแฟนกันเลย ไม่อยากที่จะเสียเวลาอีกต่อไป เพราะอย่างที่บอกเขารู้สึกว่าเขาเจอ safe zone ของเขาแล้ว เขาเจอบ้านของเขาแล้ว เจอคนที่สามารถที่จะสร้างไปด้วยกันได้นะคะ คนคนนี้เอาจริงเอาจังมากเลยนะ ซีเรียสมากๆกับความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ฝั่งคุณเองรู้สึกตกใจนะ ที่คนคนนี้เนี่ยเหมือนพอเราได้ทำความรู้จักกันแค่แป๊บเดียวอะแล้วอยู่ๆเขาก็แบบดูจริงจังกับเรามากๆ จนถึงขั้นอยากที่จะขอคบเป็นแฟน มันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ไม่อยู่แบบ เธอถึงอยากที่จะทำความรู้จักฉันขนาดนั้น ทำไมอยู่ไม่อยู่คือแบบดูตกหลุมรักได้แบบน่ากลัวมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่ากลัวไป เขาจริงใจนะคะ คนคนนี้จริงใจมากๆ แต่การแสดงออกของเขาเนี่ยมันออกแนวแบบรุกมากๆ ซึ่งมันมันขัดกับธรรมชาติของคนนี้อยู่เหมือนกันนะ คือโดยธรรมชาติอะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่คิดก่อนทำ แล้วก็จะเป็นคนที่ ไม่ค่อย take action อะไรอะคือต้องมั่นใจจริงๆถึงจะ take action แต่กับคุณอะเหมือนเขามั่นใจตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เจอกัน เขาก็เลยแบบเลือกที่จะ take action เพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งอะจะมีคู่แข่งนะคะ เขากลัวว่าจะมีคนเอาคุณไปนั่นแหละ มันเลยทำให้เขาอะตัดสินใจ take action โอเคคบเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆอะเกี่ยวกับความรักของคุณ คือโอกาสในความมั่นคงมันเข้ามาแล้วนะคะ แล้วถ้าคุณอะไปต่อกับคนคนนี้นะ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยกันสร้างจริงๆ คือ คนสองคนที่มีหัวธุรกิจเหมือนเหมือนกัน หัวที่แบบสร้างความมั่นคงในชีวิตไปพร้อมๆกันน่ะ มันก็เลยทำให้ จุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์น่ะ มันไปในทิศทางเดียวกันมากๆนะคะ แล้วคุณน่ะจะสามารถที่จะขยับขยายได้มากกว่าที่คุณคิดว่าคุณทำได้นะ ถ้าไปต่อกับคนคนนี้ เพราะเขาเองก็อย่างที่บอกคือสายสร้างเหมือนกัน คนคนนี้คือไม่ไม่มีทางหยุดอะที่จะแบบ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วถ้าเขาได้คบกับคุณ เขาจะพาคุณไปด้วยกัน คือเขาจะไม่ทิ้งคุณนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกเราได้เป็นไพ่ Roots คุณน่ะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงมากๆ มีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอะจะสร้างไปด้วยกันตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลย แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นไปด้วยกัน ดูสิ มันมีเหมือนกับต้นไม้อะค่ะ ที่แบบมีรากที่มันแข็งแกร่งมากๆ มีรากที่มันเป็นพื้นฐานที่ดี strong มากๆ ไม่มีอะไรที่ทำให้มันโค่นล้มได้เนี่ย ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ Codependency ตัวของคุณเนี่ยแอบรู้สึกช็อกนะ เพราะว่าคุณค่อนข้างกลัวมากๆเลยในตอนแรกว่าตัวคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเหมือนเข้ามาแบบไม่จริงใจกับเราหรือเปล่า เข้ามาเพราะผลประโยชน์หรือว่าต้องการอะไรจากเราหรือเปล่าถึงได้มาขอคบแบบปุบปับฉับพลันอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไป เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะแสดงความจริงใจทั้งหมดของเขาออกมาให้คุณเห็นนะคะว่าจริงใจจริงๆสนใจชอบคุณมากๆ อยากที่จะคบนะคะ มันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอ่ะ มันจะทำให้คุณเชื่อใจเขามากขึ้นนะคะ เขาจะแสดงความจริงใจออกมาให้คุณเห็น แล้วบางคนคือไปหาถึงที่บ้านอ่ะ คือพาไปเจอแบบพ่อแม่นะคะ หรือว่าไปเจอพ่อแม่คุณก็ได้นะ ไปเจอคนที่บ้านคุณไปแนะนำตัว คือมาแบบเขาเรียกว่าเปิดหมดเปลือกเลยอะ ทำให้ทุกคนรอบข้างได้รับรู้ว่าเขาสนใจในตัวคุณให้เกียรติคุณมากๆ คนคนนี้นะคะ Love yourself first ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ แต่ไม่ได้รักในทางที่ผิดนะ คือคุณรักตัวเอง เพราะว่าคุณเนี่ยเคยเจอกับความรักที่มันไม่สมหวังมาก่อนเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณก็ค่อนข้างสร้างกำแพงเกี่ยวกับความรักขึ้นมา พอมาเจอกับคนที่ดูเอาจริงเอาจังขนาดนี้เนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกประทับใจได้ไม่ยากนะคะ ตอนแรกอาจจะรู้สึก เอ้ย ทำไมอยู่ไม่อยู่มาอย่างนี้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอนานๆเข้าอ่ะ มันเหมือนความจริงใจของคนคนนี้ แล้วก็ความสม่ำเสมอการที่เขาพยายามมากๆ เพื่อที่จะมีเราในชีวิตอ่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกซึ้งใจ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดใจให้กับคนคนนี้ เพราะเขาอะมาในวันที่เรารักตัวเองมากๆ แล้วเขาสามารถที่จะทำให้คนที่มีมาตรฐานสูงเปิดใจได้ แสดงว่าเขาก็ต้องมีดีนะคะ Let go of control issues สถานการณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยนะคะ อยากให้คุณปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยมันได้คลี่คลายด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ตัวของคุณนะ ถ้าถูกใจคนที่เข้ามาก็แค่เปิดใจให้กับเขา แต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณยังอยากได้เวลาอีกสักนิดในการที่พิจารณาเขาก็ไม่เป็นไรก็พูดกับเขาตรงๆได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้บอกได้เลยว่าจะไม่ยอมหยุดนะ คือเขาอะจริงจังจริงใจกับคุณมาก อยากที่จะเอาชนะใจคุณจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความร้อนแรง จะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วย passion แล้วก็คุณสามารถสัมผัสได้ว่ามันมีความอบอุ่นมากๆนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขามั่นใจมากๆเลยนะในความสัมพันธ์ตรงนี้ เหมือนกับยิ่งใช้เวลาอยู่กับคุณ ยิ่งได้คุยกับคุณอ่ะ เขายิ่งมั่นใจว่าเขาอ่ะอยากที่จะเลือกคุณมาเป็นคู่ชีวิต อยากที่จะเลือกคุณมาเป็นคนที่เขาจะคบไปด้วยนานๆนะคะ มันเหมือนกับพอได้ทำความรู้จักกัน เขาอะรู้สึกว่าคุณเข้ามาเติมเต็มชีวิตเขา แล้วก็ทำให้เขามีความสุขมากๆ มากจนเขาอะลืมไปแล้วว่าเขาเคยอยู่คนเดียวยังไง มันเป็นในลักษณะนั้นไปเลยอะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแค่คนคุยกันนะ แต่ว่าความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่ามันเติมเต็มมากๆ การที่มีคุณอยู่ข้างๆ ในช่วงนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสัมผัสได้นะคะว่าตัวคนคุยของคุณเขาอยากที่จะ เพิ่มระดับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เพราะมันจะมีการ take action หรือว่ามันจะมีการที่เขาอะพูดกับคุณแบบเปิดอกเลยว่าเขามองอนาคตของความสัมพันธ์ตรงเนี้ยไว้ยังไง หรือว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คือเขาจะพูดให้คุณแบบได้รับรู้ จะมีความชัดเจนมากๆ จนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวเขา เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เขาแตกต่างไปจากคนอื่นๆในชีวิตของคุณคือความชัดเจนของเขา เขาไม่เคยปล่อยให้คุณต้องมานั่งตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรกัน หรือว่าเขาคิดจะจริงจังกับเราไหม คิดจะคบไหม มันไม่มีช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องมานั่งสงสัยเลยอะ เพราะว่าคนคนนี้เฉลยมาตั้งแต่แรกละว่าเขามองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเอาไว้ยังไงนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเรามองว่าเขาอะมองอนาคตระหว่างคุณสองคนคือคนคบกัน คนที่จะเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันในอนาคต เพราะจากไพ่ดูสิคะ มันคือไพ่ สี่ไม้เท้าขึ้นมา สี่เหรียญขึ้นมาขนาดนี้คือมันมีแต่ความมั่นคงอะในในอนาคตระหว่างคุณสองคนที่เขามองเห็นนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร บอกได้เลยว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ตัวคนคุยของคุณจะดูแลคุณดีมากๆ จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกได้อะนะคะว่าเขาแคร์เรา เขาชอบ เขารู้สึกเหมือนรักเรามากๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับโชคดีมากๆอะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกแบบ เราโชคดีจังเลยที่ได้มาเจอกับคนคนนี้ เราโชคดีจังเลยที่ฟ้าให้เราได้มาเจอกันหลังจากที่เราเนี่ยเจอกับความรักที่ไม่ดีมาหลายๆครั้งนะคะ แต่ในที่สุดเราก็เจอความรักที่เป็นของเราอะ อืม มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ได้เข้ามาให้โชคแค่เรื่องของความรักอย่างเดียวนะ คนคนนี้ยังพาความโชคดีในเรื่องการเงินมาด้วยนะคะ เพราะว่าคนนี้สายเปย์ คือเขาอะจะดูแลคุณในเรื่องของความสุขธรรมดา ในเรื่องของ feelings ในเรื่องของความเติมเต็มนะคะ แล้วเขาก็ยังมาดูแลในเรื่องของการเงินคุณอีกว่าคุณน่ะมีเงินพอใช้ไหม มีอะไรที่แบบเขาสามารถแนะนำได้ไหม ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่ไม่เคยมีการจัดการในเรื่องการเงินดีๆเลยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาแล้วเข้ามาช่วยทำให้การเงินของคุณน่ะมันมันมีความแบบโอเคมากขึ้นนะคะ บางคนคือสอนว่าจะต้องลงทุนยังไง ตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดีไหม หรือว่าทำธุรกิจดีไหม คือเขาจะเข้ามาให้คำปรึกษาบางคนคือถึงกับขั้นที่ว่าช่วยลงทุนให้กับคุณเลยก็ได้นะ คือสายเปย์อะ ความรักของเขาคือการเห็นคนรักของเขามีความสุข แล้วก็ต้องมีชีวิตที่ดี เนี่ยแหละ เป็น definition ของคนคนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ Nurture นะคะ ไพ่ใบนี้บอกเราบอกว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ย ความรักของเขามีแต่ให้ ความรักของเขาคือการดูแล คือการทำให้คนคุย ทำให้คนที่เขารักเนี่ยมีความสุข สุขสบายให้ได้มากที่สุด คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยที่ได้มา เอ่อ ที่ได้มาเจอกับคนคนนี้นะคะ เขาอะถ้ารักแล้วนะ คนคนนี้คือความซื่อสัตย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางนอกลู่นอกทางเลยนะ คิดแต่เรื่องทำงานหาเงินมากกว่า ไม่เคยคิดที่จะไปมีคนอื่น ให้เราต้องแบบเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ Trust คนคุยของคุณน่ะ เขาทำให้คุณรู้สึกเชื่อใจเขามากๆ มาตรฐานเขาสูงนะคะ เขาว่าเป็นคนที่แบบ รายงานคุณตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร ทำให้คุณเนี่ยไม่เกิดความสงสัยในความสัมพันธ์นี้ ไม่เกิดความสงสัยในตัวเขาเลย Engagement แล้วก็ soulmate นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย แน่นอนแน่ๆนะคะ จะได้มีการเพิ่มเติมสถานะกันจากคนคุยไปเป็นแฟน คนรักกันนะคะ แล้วตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขานะ คุณคือคู่แท้ของเขา คือคนที่เขาแบบตามหามานานแล้วในที่สุดเขาก็ได้มาเจอนะคะ คุณเนี่ยเป็นเหมือนแบบบ้านของเขาเลย ดูสิ เป็นไพ่ที่แบบโรแมนติกมากนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์เนาะสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้แบบดีมากๆ เรียกได้ว่าทำให้คนอื่นอิจฉาตาร้อนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ของชิ้นใหญ่ เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆ แต่มีมูลค่าสูงแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน บางคนเนี่ยเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นแบบบ้านนะคะ เป็นที่ดินอะไรแบบนี้นะ แล้วมันเหมือนคุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าคุณจะได้ มันเป็นการให้จากคนรักด้วยใจของเขาจริงๆนะ เหมือนเขาอะได้มีช่วงเวลาที่เขาไปไต่ตรองความคิดของตัวเอง แล้วเขาสำนึกขึ้นได้นะคะว่าเขาอะไม่ค่อยได้ให้อะไรดีๆกับคุณเลย ทั้งๆที่ที่ผ่านมา ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ทำดีกับเขามาโดยตลอด คุณเป็นคนที่รักเขาจากใจจริงๆ คุณคอยดูแล คอยใส่ใจทุกเรื่องของเขา เวลาที่เขาไม่สบาย คุณก็คอยดูแล คอยแบบพยาบาลเขา ทำให้คนคนนี้เขาเหมือนกับ เขารู้ซึ้งแล้วอะนะคะว่าเขาอยากที่จะแก่ไปพร้อมๆกับคุณ อยากที่จะสร้างอนาคตไปพร้อมๆกับคุณ สิ่งพวกนี้ที่เขาให้คุณอะมันเรียกได้ว่าเล็กน้อยมากๆเลยกับสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา เขาอยากให้คุณรู้นะคะว่าคุณมีค่ามากๆกับเขา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะอยากที่จะให้ของชิ้นนี้กับคุณ เพื่อที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญกับเขานะ มันคือของที่เขาให้เพราะว่าเขารักคุณ ให้ด้วยใจจริงๆนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณอะจะถึงจุดพีคมากๆ เป็นช่วงเวลาที่ความรักจะมีความมั่นคงมากๆ คุณสามารถสัมผัสได้ว่าคนรักของคุณอะเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้กับคุณจริงๆ พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะใส่ ทุกอย่างเพื่อคุณอะ ไปทุกอย่างให้ทุกอย่าง เวลาก็ให้เงินก็ให้ ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตอะบางคนอะนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบดีมากๆอ่ะ คุณคุณเห็นอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ ในคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสที่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นแบบ official เนาะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณรู้สึกได้นะคะว่าคุณอะพร้อมละที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้ เหมือนกับเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกละว่าเราไม่สามารถที่จะขาดคนคนนี้ไปได้ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยอะเราอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับคนคนนี้นะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว official แล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวไปกับคนคนนี้อะอยากที่จะมีบ้าน อยากที่จะทำ บ้านของเราอะให้เป็นที่ที่อบอุ่นทำให้เราสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกของเราขึ้นมาได้ สามารถที่จะแบบขยับขยายครอบครัวของเราได้ มันคือความรู้สึกว่าเราอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเราตลอดไป มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ยากมากๆเลยนะที่เราจะมีถ้าเราไม่ได้รักกันจริงๆนะคะ ตัวคนรักของคุณนะ คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Pinnacle ตัวของคุณนะคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนรักเลยรู้ไหมคะ เขาอะอยู่ไม่ได้นะ ถ้าขาดคุณไป คุณคือคนที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาได้ ทำให้เขามองเห็นอนาคตมากขึ้น ทำให้เขาตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ต่อให้เขาจะเจอเรื่องที่มันยากมากๆ หรือว่าเจอเรื่องที่เครียดมากๆในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าพอได้เจอได้คุยกับคุณแล้วอะมันเหมือนเขาได้กำลังใจขึ้นมา เขารู้สึกว่ามีแรงที่จะพร้อมสู้กับทุกๆอย่างจริงๆ Past life relationship ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณน่ะเคยเจอกันมาก่อนนะคะ เชื่อมโยงกันด้วย connection เรามองว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ที่แบบสร้างมาด้วยกัน ทำบุญมาด้วยกัน ถึงได้กลับมาเจอกันอีกนะคะ แล้วต้องกลับมารักกันเนี่ย ดูสิ มันเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้ถูกลิขิตมาแล้วนะคะ Let your friends help you คนรอบข้างของคุณสนับสนุนความรักครั้งนี้มากๆเลยนะ เขารู้สึกว่าตั้งแต่ที่คุณกับคนรักได้มาเจอกันนะ คุณมีแต่ความสุข คุณมีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต มันเลยทำให้เขารู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะ ที่เห็นคุณมีความสุข Heart to heart conversations ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถคุยกันได้ในทุกๆเรื่องเลย ไม่มีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าตะขิดตะขวงใจในการที่จะพูดกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่มีอะไรที่มัน มันมันคือจุดบอดนะคะ คุณไม่รู้สึกระแวงกันเลยอะเพราะว่าคุณคุยกันทุกๆเรื่อง เรื่องอะไรที่เราชอบ เรื่องอะไรที่เราไม่ชอบ มีการปรับตัวเข้าหากันในทุกๆวัน คุณไม่เคยเลิกที่อยากที่จะปรับปรุงตัวเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ